Hello everyone, it's me KruBam. Today I'm going to talk about how to practice your English speaking from reading an English book. And I would like to talk about a book that I've been reading because there are many sentences that are very useful and I would like to share with you guys today. สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแบมอยากจะพูดถึงการฝึกภาษาอังกฤษจากการอ่านหนังสือ เป็นหนังสือที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็จะพูดถึงหนังสือที่ตอนนี้ครูแบมกำลังอ่านอยู่ เพราะว่ามันจะมีแบบประโยคที่เราเอาไปใช้ได้เลย ก็จะมาแชร์ให้ฟังในคลิปนี้นะคะ จริงๆเนี่ยถ้าใครติดตามครูแบมอยู่แล้ว ก็จะรู้แนวทางการฝึกภาษาอังกฤษเนาะ อันดับแรกที่ครูแบมเลือกคือสนุก เพราะฉะนั้นส่วนมากเนี่ยที่เราจะแชร์ให้ฟังก็คือฝึกจากหนัง ฝึกจากคลิปที่เราชอบ แล้วเราก็จะได้ฝึกฟัง แล้วก็ฝึกพูดตามไปด้วยนะคะ นอกจากหนังคลิปอะไรพวกนี้สิ่งที่ครูแบมทำก็คือการอ่านหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ บางคนอาจจะเริ่มจากการอ่านหนังสือ2ภาษาก็ได้ จะได้ไม่ต้องมานั่งเปิดดิกอะคือเหมือนแบบก็อ่านที่เป็นภาษาไทยแล้วก็ดูเทียบว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันใช้ประโยคประมาณไหนอะไรเงี้ย แล้วก็แบบฝึกไปเลยก็จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แต่พอดีครูแบมผ่านตรงนั้นมาแล้วก็ ตอนนี้ก็เลยอ่านเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะคะ หนังสือที่ครูแบมมักจะเลือกมาอ่าน คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเลือกรูปแบบหรือเรื่องที่เราชอบได้เลยแล้วแต่คนนะคะ แต่อย่างครูแบมชอบอ่านที่มันเป็นแบบ ประวัติชีวิตคน แล้วก็ต้องเป็นคนที่เรารู้จัก เป็นคนที่เราสนใจ เป็นคนที่เราแบบอาจจะชื่นชอบอะไรเงี้ย คือเราต้องรู้ background ด้วย เวลาอ่านมันก็จะได้ง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็ศัพท์จากประวัติชีวิตคนเนี่ยมันเป็นศัพท์ที่ใช้ได้จริง อย่างเรื่องที่อ่านอยู่ตอนนี้ชื่อเรื่องว่า Amy My Daughter นะคะ เป็นเรื่องราวของ Amy Winehouse เป็นนักร้องชาวอังกฤษ คือถ้าใครรู้จัก Amy Winehouse อยู่แล้วก็จะรู้ว่า เขาเป็นนักร้องที่แบบเก่งคุณภาพเสียงดี แต่ว่าในเรื่องของชีวิตก็จะแบบ ข่าวที่ออกมาก็จะเป็นแบบ เป็นเรื่องไม่ดีอย่างแบบติดเหล้าติดยาอะไรแบบนี้ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่คุณพ่อเขาเขียนให้เขา ก็จะเป็นอีกมุมนึงทำให้เราได้รู้จักเขาอีกมุมนึง ซึ่งจริงๆครูแบมชอบนักร้องคนนี้อยู่แล้ว เพราะว่าเขาเสียงดีนะคะ Amy Winehouse เสียชีวิตไปแล้ว 4-5 ปี แล้วก็พอพ่อเขาเขียนถึงเขาก็ เป็นเรื่องราวที่สนุกก็เลยเป็นแบบ best seller เลยนะคะ ก็เอามาอ่านดู แล้วก็ด้านไปเจอแบบว่าหลายประโยคเลยที่มันแบบเอามาใช้ได้จริงแล้วเราก็ไม่เคยรู้ว่ามันจะต้องใช้ คำประมาณนี้ เดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังเอาง่ายๆก่อน คือเขาพูดถึงว่าแบบเอมี่เนี่ยเป็นคนที่สายตลอด แล้วก็แบบชอบหลับบนรถเมล์แล้วก็เลยป้ายแล้วก็นั่งรถกลับมา ซึ่งอันเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตเราใช่ป่ะ หรือชีวิตเพื่อนเราอะไรเงี้ยเราก็สามารถฝึกพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะ แล้วก็ จะเขียนซับไตเติลบรรยายไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วย จะได้เอาไปฝึกพูดกันนะคะ เขาบอกว่า Amy was late most days. She would get the bus to school, fall asleep, go 3 miles past her stop, then have to catch another back. ก็คือ Amy was late. Amy มักจะสาย most days ก็คือเกือบจะทุกวัน She would get the bus to school. Get the bus to school ก็คือขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียน Fall asleep ก็คือหลับ Go 3 miles. Go 3 miles ก็คือไปเลยไปแบบ3 miles 3 ไมล์นะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็มักจะใช้ kilometers เป็นใช้เป็นกิโลเมตร ก็เป็นคำว่า kilometers นะคะ Past her stop ผ่านป้ายที่เธอต้องลง ป้ายที่เธอต้องลงภาษาอังกฤษคือ her stop นะคะ Then แล้วก็ have to catch แล้วก็จะต้องขึ้น another ก็คืออีกคันหนึ่ง back ก็คือกลับมา อย่างเงี้ย เราก็ไปฝึกพูดใช่ป่ะ สมมติว่าเราแบบ เราไปสายเราจะบอกเออเนี่ยฉันมาสายเพราะว่าฉันหลับบนรถแล้วก็เลยป้ายแล้วก็ต้องนั่งอีกคันหนึ่งกลับมา แล้วก็จะแบบ I was late because I fall asleep on the bus. สมมุติบอกเลยไป 2 กิโลอย่างเงี้ย go 2 kilometers past my stop, then have to catch another back. ประมาณนี้เราก็ copy แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นสถานการณ์ของเรานะคะ มันก็จะทำให้เราแบบ คือใช้ภาษาอังกฤษได้เลยโดยไม่ต้องมานั่งแบบ เรียนอะไรที่มันปวดหัวหลาย ๆ ชั้นอะไรแบบนี้ก็เอาไปฝึกใช้ได้นะคะ การฝึกจากหนังสือมันก็เป็นการ confirm ด้วยว่าเขาใช้แบบนี้กันจริง ๆ มันก็เหมือนการฝึกจากหนังนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยเออถ้าพูดอย่างนี้ฝรั่งมันจะรู้เรื่องไหมอะไรเงี้ยรู้เรื่องอยู่แล้ว เพราะว่า copy เขามานะคะ ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดแบบอ่านหนังสือหรือดูหนังหรือทำอะไรที่แบบว่าเออมันมีประโยคที่เราจะเอามาใช้ได้นะคะครูแบมจะมาทำคลิปแชร์ให้แบบนี้นะคะ ฝึกจากอย่างเงี้ยมันได้จริง ๆ แล้วมันก็สนุกดีนะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า Thank you for following me and I'll see you again next time. Goodbye.